แนวทางของการปั้นช่องให้เติบโตได้แบบรวดเร็วนะคะ เคล็ดลับสิ่งนี้คือทำแล้วได้ผลลัพธ์แล้วก็ดีสุดๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญในเรื่องของการตอบกลับบทสนทนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตอบกลับทุกคอมเมนต์ใต้คลิป ใต้โพสต์ ใต้ไลฟ์ที่เราได้ลงไปอะค่ะ ถ้าหากว่าไม่เยอะมากเกินไป 10-20 คอมเมนต์ อันนี้ก็ยังพอตอบได้ตอบไหวนะคะ บางครั้งใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของพี่ปูไข่นะคะ ก็มีคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นหลักพันก็มีเลย ถ้าหากว่าพี่ปูไข่ตอบไม่ทั่วไม่ถึงยังไง พี่ปูไข่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ให้รู้เลยว่าพี่ปูไข่ก็จะพยายามตอบกลับให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะการตอบกลับคอมเมนต์ไม่สามารถที่จะทำให้ตอบกลับได้หมดภายใน 1 วันนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราทำแบบรัวๆ เร็วๆ ถี่ๆ ซ้ำๆ ก็จะเข้าข่ายของพฤติกรรมสแปมนะคะ ตรงนี้จะทำให้พี่ปูไข่ฟีเจอร์หมดอายุหรือว่าเซสชั่นหมดอายุได้นะคะ ช่องอาจจะถูกลดค่าการมองเห็นลง แล้วก็อาจจะโดนลงโทษนะคะด้วยนะคะ ตรงนี้พี่ปูไข่ก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของเรา คือตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องตอบกลับทั้งหมดเลยภายในวันเดียว แต่เราก็ค่อยๆทยอยทยอยตอบนะคะ วันนี้อาจจะได้เท่านี้ พรุ่งนี้ก็มาตอบอีก มะรืนก็มาตอบกลับอีกแบบนี้ค่ะ พี่ไข่ก็จะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าพี่ไข่ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการตอบคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ พี่ไข่บอกเลยว่า ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับการตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของเรา ระบบจะเห็นว่าเราอะให้ความสำคัญ เหมือนมีการที่เราพูดคุย และเรามีปฏิสัมพันธ์ร่วมแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำทุกอย่างแบบเร็วรัวทีก็ไม่ได้อีก เพราะเราก็จะต้องเข้าใจระบบ และเราก็จะต้องเข้าใจตัวเองด้วยนะคะ หากพี่ปูไข่ตอบไม่ทั่วไม่ถึงยังไง พี่ปูไข่ต้องขอโทษด้วยนะคะ อยากให้พี่น้องทุกคนรู้เลยว่า พี่ปูไข่จะพยายามพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนเรียนรู้ แล้วก็จะส่งต่อทุกเทคนิควิธีการดีๆ ที่พี่ปูไข่ทำแล้วเป็นผลลัพธ์ต่างๆ ออกมานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆ ให้ได้ในทุกๆวันเลยนะคะ พี่ปูไข่ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจด้วยนะคะ พี่ปูไข่จะพัฒนาตัวเอง ผลิตคลิป ผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ ส่งต่อออกมาให้ได้ในทุกๆวัน เรียนรู้ลงมือทำพัฒนาเจ้าของ และเติบโตไปพร้อมกันนะคะ